กราบสวัสดีทุกๆท่านนะครับที่รับชมนะครับติดตาม YouTube ช่องนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณล่วงหน้านะครับสำหรับการติดตามต่างๆเนาะนะครับ ถ้าท่านใดนะครับที่มีประสงค์จะออกรถนะครับ โทรมาหาผมได้เลยนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์ห้าเก้า ศูนย์ห้าสองเจ็ด นะครับ ผมเนี่ยยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็ให้คำแนะนำกับ ทุกๆท่านเลยนะครับ อย่างด้านหน้าที่เห็นนะครับจะนี้จะเป็น Toyota Vios นะครับ หนึ่งจุดห้า ตัว J ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ คันนี้สีขาวนะครับ ตัว J เป็นล้อกระทะนะครับ ออกรถคันนี้นะครับ ศูนย์บาทเลยนะครับ เลยเดี๋ยวว่าถ้าใครที่กำลังมองหารถเก๋งเนี่ย สภาพใช้งานนะครับ ก็ติดต่อผมได้เลย โดยที่ ลูกค้ามีประวัติเครดิตดีนะครับ ส่งตรงนะครับ หรือไม่มีประวัติเครดิตก็สามารถออกรถได้นะครับ ถ้าติดปัญหาเรื่องเครดิตยังไงโทรมาหาก่อนนะนะครับ ผมช่วยหาทางออกเต็มที่เลยนะครับ สู้ทุกคันอยู่แล้วนะครับ ดันทุกเคสนะครับ ตัวผมเนี่ยบอกเลยได้ว่าไม่ว่าจะเคสไหนๆ เคสยากๆง่ายๆผมรับหมดนะครับ มากันรายละเอียดคันนี้จะเป็น หนึ่งจุดห้า ตัว J นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด สีขาวคันนี้เลยนะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้นะครับจะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ ไม่มีไฟ daytime นะครับ ผมจะเป็นล้อกระทะฝาครอบแบบนี้ขอบ สิบห้า นะครับ อ่ะ รายละเอียดของตัว กระจกข้างนะครับ ไม่ใช่สีดำเนอะ เป็นสีขาวเช่นกัน มีไฟเลี้ยวข้างมาให้ด้วยนะครับ ส่วนทางด้านในนะครับ ตกแต่งเป็นโทนสีดำทั้งหมดนะครับ ไม่มีสีทูโทนนะครับ กระจกนี่ให้เป็นไฟฟ้าไปด้วย รวมถึงกระจกข้างนะครับ ก็พับไฟฟ้าเช่นกันนะครับ คันนี้ นะครับ ก็สามารถฟังเพลงได้นะครับ ปกติเลย แอร์นะครับ อแอร์อนาล็อกเนาะ นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ เบาะคันนี้เป็นเบาะผ้านะครับ ก็ถ้าใครนะครับที่กำลังมองหารถราคาไม่แพงแล้วก็ เน้นใช้งานจริงๆนะครับ ติดต่อผมได้เลยนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง นะครับ ศูนย์ห้าเก้า ศูนย์ห้าสองเจ็ด นะครับ ก็ช่องนี้นะครับ มีรถเก๋งสวยๆสภาพน่าใช้นะครับ อันนี้จะเป็นตัว J นะนะครับ ด้านหลังก็แบบนี้เลย อ่า นะครับ เป็นท้ายใหม่ เป็นท้ายใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ราคาแตกต่างกันไปนะครับ คันนี้จะใช้น้ำมันอยู่ที่ ประมาณ สิบสี่ โลลิตรได้นะครับ สิบสี่ โลลิตร สิบห้า โลลิตรได้นะครับ ก็ถือว่าประหยัดนะครับ ถือว่าประหยัดแล้วก็เครื่อง พันห้าร้อย ด้วย อัตราการเร่งเนี่ยถือว่าติดเท้าเลยนะครับ ไม่แพงกับกับ รถประเภทนี้นะครับ คันนี้นะครับสามารถ ออกรถได้ทุกอาชีพนะครับ ถ้าใครสนใจก็โทรมาหาผมได้เลยนะ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์ห้าเก้า ศูนย์ห้าสองเจ็ด นะครับ ผมพาดูรายละเอียดประมาณนี้นะครับ ถ้าอยากเห็นสภาพตัวจริงก็โทรมาก่อนเลยเลย ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์ห้าเก้า ศูนย์ห้าสองเจ็ด นะครับ ในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ